มาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าไตรตัน 2016 แท้ๆ คันนี้มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวอะไรหรือเปล่า โอเล่เดินของ ทำงาน เดี๋ยวตามไปครับ กินน้ำก่อนเชิญครับ ถ่ายเลขไมล์ต่างๆตามสบายครับไมล์ เศษ การจะรู้ครับว่ารถแต่ละคันมันไมล์แท้หรือเปล่าคิดง่ายๆครับถ้าไมล์แท้ต้องกล้าโชว์ book service ซึ่ง book service เนี่ยก็คืออยู่ในมือผมนี่แหละครับ นะ เดี๋ยวจัดให้ นี่ดูเบาะหลังต่างๆตามสบาย นี่ครับ มา นี่ การที่เปิดแบบนี้ให้ดูคืออะไร เป็นการโชว์ให้เห็นเลยว่า no accident นะจ๊ะไม่ได้แบบคว่ำตรงคว่ำตายหาเหวอะไรมานะครับแล้วก็นี่ครับ นี่คือ book service ถามว่าทำไมถึงต้องโชว์อธิบายง่ายๆครับ ก็มันไม่แท้ครับ มันดีจึงต้องโชว์ครับไม่มีใครอยากโชว์ของไม่ดีต้องโชว์ของดีครับ มาโอเล่เอา นี่ เดิมเดิมน็อตไม่มีแกะ โอเล่ขึ้นบนโอเล่ขึ้นบน นี่มีสติกเกอร์ อย่าเอามือเข้ามา แน่ครับใครจะไปวางต่อครับ ใครมันจะเอามือเข้าไปวางวะ โอเล่ต่อไปโชว์ไปโชว์จุดที่พี่บอกอะถ่ายเลยถ่ายเลยน็อตไม่มีขยับถ่ายถ่ายถ่ายโชว์โชว์ ซื้อรถนะครับซื้อรถที่ไม่มีตำหนิ ไม่เคยอุบัติเหตุวันหนึ่งพอจะไปขายใครเขาพอเบื่อแล้วหรือพอผ่อนหมดแล้วนะพี่นะ ก็ไม่ถูกใครเขากดราคาเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่ามันไม่มีตำหนิให้เขากดราคาไงครับ นึกภาพออกไหมสินค้า2ชิ้นชิ้นหนึ่งอุบาทชิ้นหนึ่งสวยไอ้สิ่งที่สวยมันก็ต้องได้ราคากว่าอยู่แล้วคิดง่ายๆนะครับมันคือความเป็นจริงของโลกครับ ไททันรุ่นนี้จะมีดีเซลกับเบนซินคันนี้คือดีเซลนะครับ มาต่อโอเล่ไปเบาะซ้ายครับ ก่อนจะไปเบาะซ้ายถ่ายตรงนี้อีกสักหน่อย แถมให้ลูกค้าดูครับ นี่ครับเดิมสนิท อยากโชว์ใจจะขาด โอเล่ต่อไปถ่ายภายในต่างๆจากฝั่งซ้ายตามสบาย เอาละมาแล้วภายใน นะครับเมื่อกี้ book service ผมว่าไม่ต้องคนขับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บ ตัวนี้แบ็คคู่นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่ครับ นี่ครับ เดิมสนิทเดิมสนิท มาต่อแถมให้เขาพี่เขาด้วยแถมให้ลูกค้าด้วยบางคนลูกค้ามาไกลโอเล่ ผมใช้รถ ทุกคันนะครับเวลาผมลงโฆษณาผมใช้คำว่าภาพตรงปกทุกคันครับ มาไกลไม่มีผิดหวังครับ เราเลือกบ้านไม่ได้ครับ ผมก็คงไปเปิดเต็นท์ข้างบ้านพี่ไม่ได้เนาะถูกไหมครับฉะนั้นสิ่งที่จะบอกคือเดินทางมาบางคนเดินทางมาไกลไม่ผิดหวังครับ นี่ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆถ่ายอีกโอเล่นี่ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือเป็นการโชว์ให้เห็นเลยว่าด้านท้ายก็ไม่เคยถูก ถอดถูก อะไรเนาะ ถูกอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนาะ นี่ตะขงตะเข็บต่างๆเดิมหมดครับ ไม่เคยโดนอัดโดนจิ้มกระทิ่มกระแทก10 ล้อแม่งชนไม่มีครับ เอาละแจ้งราคา พี่อ้นขออนุญาตนั่งหน่อยนะครับเมื่อย นั่งอย่างนี้เนาะนั่งเหมือนบ้านเนาะ โอเค 358,000 บาท 358,000 บาท กำตังมา 14,000 ส่ง6 ปี 6,990 บาท ซื้อเงินสดซื้อเงินผ่อนราคาเสมอกันเท่ากัน นะจ๊ะ เอาล่ะโอเล่เมื่อกี้แต่ โอเล่ไปเดินรอบคันรอบคัน เอ๊ะพี่ว่าอย่าดีกว่า พี่ว่าลูกค้าที่จะซื้ออะครับ ผมว่ามาดูที่เต็นท์เลยดีกว่าไม่ต้องให้น้องเขาเดินรอบคันหรอกครับมาดูตัวจริงถ้าไม่เหมือนในนี้นะครับแนะนำครับสามารถตำหนิผมได้เต็มที่เลยครับว่าเฮ้ยคุณไม่โอเคนะดีไหมผมท้าพิสูจน์แบบนี้เลยเนาะเหมือนล่าท้าผีอะครับดีไหมอย่างนี้เนาะ กำตังมา 14,000 ส่ง6 ปี 6,990 บาทสิ่งที่การได้รับจากการเสียตังค์ครั้งนี้คืออะไร ได้รถกระบะรุ่นใหม่ๆนะครับปี 2016 แท้ๆ1คัน ไม่มีตำหนิไมล์แท้ 23,000 กว่ากิโลไมล์แท้ 1,000,000% ถ้าไม่แท้ไม่โง่ถ่าย เลขไมล์ให้เป็นหลักฐานแบบนี้หรอกครับคิดง่ายๆเนาะเบอร์โทร 081 485 เลข04 ตัว เป็นชื่อรถบ้านโลมาน้อยอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะจ๊ะ ก็คิดว่าคงจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างแล้วแหละเนาะขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ